مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب.
ครับเรามาพบกันในช่วงที่สองของรายการศอบาฮุลกุรอานนะครับหลังจากที่เราได้บอกบุญความดีกับท่านพี่น้องนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการบริจาคในหนทางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับยาตีมทีวีเป็นทีวีให้ท่านพี่น้องได้รู้ในเรื่องของอัลอิสลามนะครับและก็ดูแลเด็กกำพร้านะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอขอบคุณครอบครัวฮัจยีริตุตะเกนยีสุรินบินซอและผู้บริหารบริษัทคลีนสแควร์ขอขอบคุณฮัจยีอิสแมนบินซอและเจ้าของสินทรสเต็กเฮาส์และสกินทรแอนด์ซัพพลายขอขอบคุณฮัจยีโรมาฮัจยาไลลาเรืองปาดมีขลัมสดๆจำหน่ายในนามฟาริดาพลัมขอขอบคุณอาจารย์ดังฤทธิ์อาจารย์สันมาเกเลขาสถาบันรักอัลกุรอานซอยหทัยราษฎร์ห้าสิบแห่งนี้ขอขอบคุณอาจารย์ซอลิฮะนางพญานะครับและขอขอบคุณอามีนจาปทองมินพจนารับจัดบุฟเฟ่โตจีในงานต่างๆทุกการซื้อทุกการสนับสนุนเท่ากับให้ยาตีมได้ดูแลเด็กกำพร้ากันตลอดไปนะครับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการซอบาฮุกุรอานนะครับกุรอานยามเช้านะครับเรียนเชิญครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับเชิญครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามค่ะอาจารย์จากเกาะยาวน้อยค่ะ
ก็ยาวน้อยหัจยะดารุณีนะ
ค่ะค่ะ
อ่าอ่าเชิญเลย
เออ อ่านหน้าไหนคะอาจารย์เพิ่งเข้ามายังไม่รู้เลยมาอ่านกับอาจารย์นาเล็ก
อ๋อ อายะยูนุสอายะที่ยี่สิบเอ็ดวะอิซาอาซักนันนาสนะครับ
ไอ
อ่า
อ่ะแล้วหน้าอะไรคะอาจารย์ไม่ไม่
อ่าเอาเอาดูเอาเราอ่านตรงไหนก็ได้อ่านเชิญครับอ่าพอเข้ามานะไม่เป็นไร เริ่มอ่า
อ่าเพิ่งเข้ามา
อ่าได้เลยได้เลยอ่าเชิญครับ
เพิ่งเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นะ
อ่าน
อ่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
อ่า
อืมอ่านหน้าไหนดีอาจารย์
อ่าเจอเจอตรงไหนก็อ่านได้อ่าเชิญครับ อาอูซุบิลลาห์
อ่า อ่า อ่าน
อ่า
อ่านอ่านอ่านอิสาสุนิปะนะคะอาจารย์
อ่าได้ครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها
อ่าตัวนี้นิดหนึ่งวะอัครจาตินตัวจีมให้หนานี่กัน
وأخرجت الأرض أثقالها
อ่า ครับ วะกอลัลอินซาน
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها
บิอันนะร็อบ
بأن, بأن ربك أوحى لها يومئذ
เยามาอิซียัสดุรุน
يوم يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم
อืม
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
อืมซะดะกัลลอฮุอะซี
صدق الله العظيم.
ม อัลฮัมดุลิลลาห์เอาถามนิดนึงนิดนึงนะ
الحمد ค่ะ
ซูเราะห์นี้ซูเราะห์อะไรครับ ซูเราะห์
ก็
ซะอ่าซูเราะห์ซัลซะละห์
ไม่ สั้นสั้นสาระเลยคะ
ซัลซะละห์แปลว่าอะไรซูเราะห์ซัลซะละห์
สั้นสาระ ไม่ยังไม่ทราบเลยค่ะอาจารย์
อาจะบอกให้ซัลซะละห์แปลว่าแผ่นดินไหวอย่างแรงหมายถึง
โอ้ค่ะใช่ค่ะแผ่นดินไหวอย่างไร
วันกิยามะห์นั่นแหละคือสัญญาณวันกิยามะห์แผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นที่ที่ไหวไหวทุกวันเนี่ยยังไม่แรงนะครับที่แรงจริงๆก็คือวันสิ้นโลกเลยนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอเราคุ้มครองนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อาทำละ
อ่า
ค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ค่ะอาทำละค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะอ่ามีมีโอกาสก็ร่วมบริจาคเพื่อรักษายะตีมด้วยนะครับ
อามีค่ะยา อาอาทำละค่ะอาจารย์
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอัสสลามุอะลัยกุม จาก คุณเยาวเรศนะครับจากเกาะยาวน้อยนะครับเกาะยาวน้อยนี่มีโอกาสได้ไปหลายหนแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ไม่มีโทรทัศน์อีกนะจ๊ะ
อ่า อ่าอ่าไม่มีโทรทัศน์
ซ่อมไม่เสร็จปีนะจ๊ะนะครับนะครับ
อ่า อ่าอินชาอัลลอฮ์
จะอ่านจะอ่านให้อาจ
อ่านซูเราะห์อะไรครับ
อ่ายาซีนก็ได้เนาะง่ายๆ
อ่าอ่าใช่ครับ
ค่ะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาซีนวัลกุรอานิลฮะกีม อินนะกะละมินัลมุรสลีนอะลาซิรอติม มุสตะกีม ตันซีลัลอะซีซิรเราะฮีม ลิตุนซิรกอมันมาอุนซิรอาบา فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
ซอดะกอลลอฮุนบีอัลฮัมดุลิลลาห์
แค่นี้ก็ได้นะจ๊ะสดากัลลอฮุลอาซีม
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอาจารย์จ้ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ สบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์สบายดีจ้าอาจารย์
จากบ้านนาทับนะ
จ้าจ้าจ้า
อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอให้ติดติดอะไร ติดอะไรอะโทรทัศน์ไวๆนะอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อ่าค่ะค่ะอาจารย์นายช่างก็ซ่อมไม่สำเร็จดีจ้ะ
อ่าครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ขอดุอานะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
เออ จ้ะ
จากบ้านนาทับนะครับ อ้าวเชิญครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อ่าคู่ขวานะวันนี้จะอ่านต้นอะไรครับ
ลาอุกซิมูค่ะ
อ่าสุเราะตุลบาลัดเชิญครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลาอุกซิมุบิฮาซัลบะลัด วะอันตะฮิลลุม บิฮาซัลบะลัด ละกอดคอลักนัลอิน
وأنت حل بهذا البلد
วะอันตะฮิลลุม บิฮาซัลบะลัด ละกอดคอลัก
وهو ووالد وما ولد
วะวาลิดิวะมา วะลัด ละกอดคอลักนัลอินซานะฟีกะบัด อายะซะบุอัลลัยยักดิรอะลัยฮิอะฮัด ยะกูลุอะฮลักตุมาลัลลุบดา อายะซะบุอัลลัมยะเราะฮู อะฮัด อะลัมนะจอัลละฮูไอนัย วะลิซานะ วะชะฟะตัย วะฮะดัยน نجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة.
ซอดะกัลลอฮุนะซีมเอาฝรั่งต่อใหม่นะครับ
صدق الله العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์ สุเราะห์อะไรรู้ไหมเนี่ย สุเราะตุลบาลัด
อันบาลัด
อัลบาลัดแปลว่าเมืองนะครับ
ค่ะ
เป็นเมืองที่ก็คือนคร
ค่ะ
มักกะฮ์มะดีนะห์เป็นเมืองที่ปลอดภัยนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์เอาละครับขอเราทรงคุ้มครองนะครับสลามอะลัยกุม จากผู้พิการทางสายตานะครับ จากคู่ขวา เชิญครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอให้ท่านพี่น้องได้ต่อสายในการโทรมาอ่านอัลกุรอานกันในเช้าวันนี้นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้อง เชิญครับอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากไหนครับ
อาจารย์
อ่าแหมไม่ได้
เร็วไหมนะ
อ่าไม่ได้โทรมาซะนานเลยนะ
โอ้อาจารย์อยู่ไหนอ่านอ่านไหนอ่ะดูอะไรอ่ะอ่านดูไม่ออกนี่
อ้าว อ้าวดูไม่ออกอ่านต้นที่ถนัดก็ได้อ้าวเชิญเลย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
อ่า
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซูเราะตุลญาซียะห์อาจารย์
อ่าวอเชียอ่าเชิญครับ
อามีม
อย่าอย่าเอา
ตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮิลอาซีซิลฮะกีมอินนะฟิสสมาวาติวัลอัรฎิละอายาติลิลมุอ์มินีน วะฟีคอลกิกุมวะมายุบุสสุ วะฟีคอลกิกุมวะมา ยะบุสสุมินดาบะตินอายาตุลลิกอมินยูกิน
ลิกูอมีอิดกอมัลกุนาลิกอกอบให้นะลิกอมียูกินุน
น อ่าเอาตรงไหนอาจารย์
เอาต่ออ่าใหม่เอาใหม่
วามาใช่ไหมอาจารย์เรื่องวาฟี
อ่า อ่า
วะฟีคอลกิกุมวะมายะบุสสุมินดาบะตินอายาตุลลิกอมินยูกินูน
อืม
วะคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร วะมา อันซะลัลลอฮุมินัสสมาอิมิ وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعلمون.
ซอดะกัลลอฮุอะซีม
صدق الله العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์
อาจารย์นานไม่ได้
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
วันก่อนก็อ่านครั้งหนึ่งก็หายแวบ
ครับ เออ
เจ็บคออาจารย์
อ่า อันนี้ต้องแก้ไขนิดนึงลีโกมีอ่านอ่านตัวกอฟให้นะลีโกอย่าไปอ่านลีเกาไม่ได้เป็นกาบกอฟนะครับ
ลิก้อน ไอ้หนักจะมาจากลิก้อน
อ่าให้เสียหนาเสียงหนักนะครับอัลฮัมดุลิล
ใหญ่ใหญ่
อ่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อ่าจาก <coughs> ศรีสาครนะครับ อำเภอศรีสาครนะครับ อ่ะนี่นะครับอ่าเชิญครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ หก สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หก สี่นะครับเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับอ่าก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเองนะครับท่านพี่น้องต่อสายในการโทรมาอ่านอัลกุรอานกันในเช้าวันนี้นะครับ เชิญครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮัจญาฟาติมอนะอืม
ค่ะกี่อายัดค่ะอาจารย์
เอาสามอายะห์นะครับ วะอิดาอ่าเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. صدق الله العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับขอเราทรงคุ้มครองนะ <coughs> หัจญะฟาต
ค่ะอาจารย์และคุ้มครองอาจารย์ด้วยค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ฟาติโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวฟาติโมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ จาก โรงไฟฟ้าจะนะนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เอาละครับนะ จาก โรงไฟฟ้าจะนะนะครับจังหวัด เอ่อ เชิญครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่คงจะได้อีกสักหนึ่งสายนะครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเองนะครับ ตอนนี้ห้านาฬิกาครับห้าสิบสามนาทีนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ขอให้ทุกคน ได้ <coughs> มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับริสกีเพิ่มพูนนะครับก็อย่าลืมนะครับร่วมกันในการทำบุญนะครับ การทำบุญเนี่ยเราได้บุญในดุนยาทั้ง ในวันอาคิเราะห์ด้วยนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
จากไหนครับ
จากเกาะยาวน้อยค่ะ
เกาะยาวน้อยชื่ออะไรครับ
เยาวราชค่ะ
โอ้หัจญาเยาวเรศนานแล้วนะไม่ได้โทรมาเลยนะเยาวเรศนะ
โอ้ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาโทรแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อครับครับครับอ่ะเชิญเลยครับ
อายะที่สิบยี่สิบถึงยี่สิบสองอาจารย์
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับอายะที่ยี่สิบเอ็ด
วะอีซา
อ่าถูกต้องวะอิซาอาซักอนันนาส อาอูซุบิลลาห์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا قل الله أسرع مكرا إن إن رسلنا يكتبون ما تمكرون وهو الذي
ฮุวัลลซีไม่มีว่า
الله تبي أستغفر الله هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة ورحوا بها ورحوا بها
อ่าครับ วาฟาริวา ฟาริฮูบิฮา
ورحوا بها وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجينا لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
ศอดะกัลลอฮุนะซีม
صدق الله العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์
الحمد لله เข้าใจว่าอ่านอายะที่สิบเก้า
ครับครับอัลฮัมดุลิลลาห์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
อ่า อัลฮัมดุลิลลาห์เคยออกทะเลไหมเนี่ยอยู่เกาะยาวน้อยเนี่ย
อัลลอฮ์ออกตั้งแต่เล็กค่ะอาจารย์
เจอขึ้นใหญ่ๆไหม
เจอทุกระบบค่ะมีทั้งลมทั้งคลื่นทั้งฝน
อ่าเนี่ยเนี่ยเป็นการให้เรารู้เลยว่าคนที่ออกทะเลเดี๋ยวเวลาเจอคลื่นเนี่ยกลัวอะไรที่สุดก็คือกลัวจะจมน้ำอ่าเวลาเราขอก็ไปขอกับสิ่งอื่นนะขอโต๊ะนู่นโต๊ะนี่ให้ช่วยไม่ได้ต้องขอต่ออัลเลาะห์โดยตรงนะครับ
ค่ะ ไม่ขอค่ะขอ
อ่าใช่
ร้อยคนเดียวค่ะ
แต่เวลาขึ้นมาบางคนก็ไปขอกับสิ่งอื่นนะครับนี่แหละเรียกว่าชิริกแหละการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับอย่าให้มีภาคีต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ไม่ให้สวรรค์กับคนที่ทำชิริกกับพระองค์เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์เยาวเรศนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ อาจารย์มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวเกาะยาวน้อยบ้างอินชาอัลลอฮ์
มาเลยค่ะอาจารย์ยินดีค่ะ
ครับครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเอาละครับรายการของเราคงจะต้องยุติเพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันพรุ่งนี้พบกันเช่นเคยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วม รับฟังรายการและก็ชมรายการวันนี้นะครับวันนี้จากลากันเพียงนี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب.